สาธุจ้าพี่สาวนะ วันนี้แนวทางอาจารย์แตกจริงๆอนุโมทนาบุญด้วยนะ ส่วนออมสินแตก4งวดติด4งวดติดๆเลยนะออมสินนี้ ระวังดีๆออมสินอาจารย์นี่สุดปังมาก <laughs> โอ้ยพี่สาวอาจารย์คิดถึงทุกคนเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดมา3วันนี้คิดฮอดนะคิดถึงนะอาจารย์ก็นะ บางทีก็เฝ้ารอว่ามันจะเปิดให้อาจารย์วันไหนเนาะสาธุจ้า3ตัวแตกปลดหนี้รัฐบาลไทยจะได้ทำบุญร่วมกับอาจารย์สาธุพี่สมพิษขอให้บุญหนุนนำพี่สาวนะที่ เอาแนวทางอาจารย์ไปซื้อเลยนะขอให้ถูกเถอะนะถูก5บาทถูก10บาทถือว่าเป็นบุญพี่สาวก็แล้วกันเนาะ อาจารย์ปล่อยเลยนะพี่สาวอาจารย์ปล่อยนะ เราไม่ต้องเสียเวลานะถ้าปล่อยแล้วคุณจะชอบมากกับอาจารย์อกนี่คืออาจารย์อก สายรูดเด้งเด้านะฝากชื่อคนนี้ไว้ด้วยนะ นี่คืออาจารย์อกนะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคนไหนอยากเข้ากลุ่มอาจารย์ฟังดีๆนะ คนไหนอยากเข้ากลุ่มอาจารย์ไม่ต้องยากจิ้มลิงก์เข้ากลุ่มเลยเด้อจิ้มลิงก์เข้ากลุ่มเลยอันนี้คืออาจารย์อกสายรูดเด้งเด้าฟังดีนะสายรูดเด้งเด้านะอาจารย์อกสายรูดเด้งเด้างวดนี้นะ จะจัดหนักให้พี่สาววันนี้นะ รัฐบาลไทยวันนี้จะจัดหนักให้ FC นะวันนี้นะ อ่ะมาดูตัววิ่งก่อนเลยเป็นการไม่เสียเวลาแชร์ให้อาจารย์นะแชร์ ตัววิ่ง แล้วเราต้องทำความเข้าใจในแนวทางรัฐบาลไทยนิดนึงนะพี่สาวนะรัฐบาลไทย ง่ายๆสั้นๆได้ใจความวิ่งไปเลยฟังนะวิ่งไปเลย นะ งวดนี้เน้นวิ่งอย่างเดียวฟังนะ อาจารย์จะขอลงทุนหนักๆรอบนี้นะถ้าไม่มาขอเลิกเล่นรัฐบาลไทยเลยขอเลิกเลยเพราะว่าอะไร คือมันชอบมากที่สุดพี่สาวจ๋าตั้งแต่อาจารย์ไลฟ์สดมาคือมันชอบมาก อาจารย์ก็ไม่เคยเจอที่ไหนเนาะเลขอะไรมันจะล็อกอะไรได้ขนาดนี้นะเลขตัวนี้เป็นเลขล็อกนะเลขที่เขาจะล็อกมานะรัฐบาลไทย471ท่านสวัสดีคนไหนที่มีหนี้คนไหนที่เป็นหนี้เยอะๆหรือรัฐบาลไทยหนูไม่เคยถูกเลยค่ะอาจารย์นะซื้อมาหลายงวดตามมาหลายอันแล้วไม่เคยถูกอาจารย์ก็เคยฟันไม่ถูกแต่งวดนี้ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นอาจารย์ได้ไหมสักงวดหนึ่งนะเป็นงวดนี้แหละที่อาจารย์มั่นใจมากตั้งแต่เป็นอาจารย์มาอาจารย์ถือว่ามั่นใจอย่างสูงนะพี่สาวจ๋าอาจารย์ก็จะลงทุนหนักเหมือนกันนะรอบนี้นะเพราะ ถ้าได้ฟังอาจารย์อธิบายแล้วคุณจะชอบมาก ถ้าอยากถูกเปิดใจนะพี่สาวถ้าอยากถูกงวดนี้เปิดใจพี่สาวเปิดอกเลยนะเปิดอกมาดูมาฟังอาจารย์เลยขอเปิดอกนะรัฐบาลไทยนะอันนี้อาจารย์จะให้พี่สาวดูแบบนี้นะดูพร้อมกันนะไม่เคยปล่อยที่ไหนมาก่อนแล้วไม่เคยให้พี่สาวฟังแบบนี้ให้แบบคือการอธิบายแบบเน็กๆเน้นๆนะให้คุณให้ชัดเจน คุณฟังดีๆฟังดีๆนะตั้งใจฟังเลยนะกี่คนแล้ว648ท่าน อันนี้คืออะไรคะอาจารย์ดูตามอาจารย์นะให้โฟกัสที่เลขด้านหน้าอาจารย์ นี่คือสถิติรัฐบาลไทยทั้งหมดดูนะ มีกี่งวด นี่คือรัฐบาลไทยนี่ดูนะนี่ที่อาจารย์จะเลื่อนให้พี่สาวดูนี่คือรัฐบาลไทยทั้งหมดเลยนี่กี่งวด15งวด เนี่ยอาจารย์จะเลื่อนให้พี่สาวดูเลยเอาเรามานับกัน อาจารย์จะขยายให้โตๆเลยนะ งวดที่แล้วล่าสุดเลขที่ออก90507อันนี้คืองวดที่แล้วมันออกคุณตั้งใจฟังเลย1งวดดูนะ ดูนะ1งวด2งวด3งวด4งวดดูไปเรื่อยๆ5งวด6งวด7งวด8งวด9งวด10งวด11งวด12งวด13งวด14งวดแล้วก็15งวดคุณฟังดีๆนะ15งวด อะไรคะอาจารย์15งวด มันมีเลขตัวหนึ่ง15งวดไม่มาเลย มันจริงไหมคะอาจารย์จริงพี่สาวฟังอาจารย์จริงๆมันเป็นไปได้ไง15งวด อาจารย์จะเขียนให้ดู ไม่ออกเลยพี่สาวไม่มาเลยเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ไงตั้งแต่เป็นอาจารย์มามันน่าจะมานะทำไมไม่มา มันไปใส ไปใส เลขตัวนี้มันไปใส แล้วมันเลขอะไรคะอาจารย์ดูนะแล้วมันเลขอะไรที่มันไม่มาเลยอาจารย์จะให้พี่สาวดู ดูพร้อมกันนะ ไม่ใช่ว่ามันมาแกล้งนะอาจารย์เขาแปลกใจว่าตั้งแต่อาจารย์เป็นอาจารย์มา เลขตัวนี้มันทำไมไม่มา อาจารย์เขาแปลกหรือว่าเป็นเลขล็อกฮะเนี่ยดูใหม่นะดู มันมีเลขตัวเดียวไม่มา เลขตัวอื่นเขามาหมดเด้พี่สาวเลขตัวอื่นมาหมด คือเลขอะไรคะอาจารย์ดูนะ มันจะมีเลขตัวเดียวที่ไม่มาเลยศูนย์ดูนะศูนย์มาไหมมา เรามาหาศูนย์ก่อนศูนย์เคยมาแล้ว ต่อไปหนึ่งหนึ่งมาไหมดูหนึ่งก่อนดูหนึ่งหนึ่งมาแล้วโอเคหนึ่งมา สองมาไหมสองมาสองก็เคยมาสามเคยมาไหมสามก็เคยมา 4ล่ะอ่ะ4ข้ามไปเราไม่พูดถึงเลข4นะเลข4ข้ามไปเลข5เคยมาไหม5เคยมานี่ไง5 6เคยมาไหมอ่ะเลื่อนดูซิ6 6เคยมาไหมเคยมานี่เคยมา6นะอ่ะ7เคยมาไหมอ่ะ7เคยมาบนล่างอีกต่างหาก8เคยมาไหมอ่ะ8ดู8เคยมาหลายรอบด้วย จะมีเลขตัวเดียวที่มันไม่เคยมาเลย และเธอไม่มาเลยพี่สาวอาจารย์เป็นอาจารย์มา ดูดิ15งวดไม่มาเลยมันไปใส อาจารย์ถามซิว่ามันไปใส เลข9มาไหมเลข9มันก็มาเด้พี่น้องเด้เลข6คุณก็มา แต่มีเลขตัวนี้15งวดไม่มาคือเลขอะไรเลข4นี่คุณดูดีๆเลยเลข4ทำไมมันไม่มาฮะมันคือแปลกใจแท้ มันเกิดอะไรขึ้น15งวดมันเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่เป็นอาจารย์มาอาจารย์ก็ตกใจ อาจารย์มานั่งไล่มันนั่งเลียงดูว่าเลขเอามันคือบ่มา มันเป็นอะไร คือโส หรือมันจะมางวดนี้ไหม เอายังไงกันแน่15งวดแล้วนะ งวดที่16 4มึงต้องมานะอ่ะฟังนะมึงต้องมานะเพราะว่านานแล้วเด้นานแล้วอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ไล่ให้ดูว่ามันมาจริงไหม งวดที่1อ่ะดูนะ ไม่มาไม่มี4เลยไม่มี4อันนี้ล่าสุดนะ งวดที่2ไม่มาพี่สาวจ๋าไม่มาเลย งวดที่3 4ไม่มา งวดที่5 4ไม่มา งวดที่6 4ไม่มา งวดที่7 4ไม่มา งวดที่8 4ไม่มา งวดที่9 4ไม่มา งวดที่10 4ไม่มา งวดที่11 4ไม่มา งวดที่12 4ไม่มา งวดที่13 4ไม่มา งวดที่14 4มาหลักร้อยถือว่าไม่มา อันนี้งวดที่เท่าไหร่13เนาะ13 4ไม่มา งวดที่15 4ไม่มาพี่สาวจ๋า คุณเคยไปฟังการวิเคราะห์แบบนี้แบบเข้มข้นแบบนี้ที่ไหนมาก่อนไหมไม่เคย ไม่เคยนี่อาจารย์กรนี้ ขุดมาให้พี่สาวดูเลยพูดตรงๆนะขุดมาเลย ให้คุณฟังเลยอะ พอเราได้4เอาพี่สาวกด4ขึ้นมาเร็ว กด4ขึ้นมา แต่มีเลขตัวหนึ่งนะคุณฟังอาจารย์ดีนะ แปลกมาก เอากด4ขึ้นมาเร็ว14 15งวดพี่สาวอาจารย์ไล่ผิด15งวด15งวดไม่มา15งวดไม่มา แต่จะมีเลขตัวหนึ่งนะ นานมากไม่มาเลย อันนี้คือตัวอัดนะคุณเน้นนะนี่คือ2ตัวตัวอัด อันนี้ก็จะเป็น2ตัวตัวอัด นี่นะเอาไปอัดนะเดี๋ยวอาจารย์ขยับกล้องนิดนึง นะเปิดใจเลยนะอาจารย์ขอเปิดใจจากใจนะอ่ะดูเม็ดที่หนึ่ง 1,000 กว่าท่านพี่สาวจ๋าเม็ดที่หนึ่งนะเม็ดนี้ อ่ะ ทุกสำนัก อาจารย์กล้าพูดเลยว่าขึ้นตามอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ก็ขึ้นไปเคยขึ้นมาครั้งหนึ่งเม็ดนี้แหละ เม็ดนี้นะ หลายปีแล้วนะพี่สาวฟังอาจารย์นะหลายปีมากที่เลขตัวนี้ไม่เคยออกเลย อาจารย์เคยถูกครั้งหนึ่งแล้วก็นานมากคือเลขตัวนี้ พี่สาวมันหายจากวงการรัฐบาลไทยไปนานมาก คือเลขตัวนี้นะ นี่เลขตัวนี้นะจะวงไว้ให้เลขตัวนี้ มันก็แปลกใจอาจารย์ก็แปลกใจจนว่าเอ้าทำไมมันไม่เคยมาเลยหรือแล้วเธอไปไหน หรือเธอจะมางวดนี้ไหม หรือมันจะอั้นสละเนี่ยเดี๋ยวเม็ดนี้นะเม็ดนี้หายจากไปวงการรัฐบาลไทยนานที่สุด ตั้งแต่อาจารย์ไปย้อนดูให้พี่สาวโอ้โหนานมากขอให้มานะงวดนี้นะขอให้แตกนะรัฐบาลไทยงวดนี้เอาเม็ดนี้ไปดูและไปชมแล้วไปชิมกัน45พี่สาวจ๋า เม็ดนี้หายจากวงการรัฐบาลไทย ไปนานที่สุด จริงๆพี่สาวไปย้อนดูนะหายจากวงการรัฐบาลไทยนานที่สุด จริงๆพี่สาวจนแบบอาจารย์งง อาจารย์งง พิมพ์ขึ้น45มาเม็ดหนึ่งนะพี่สาวพิมพ์ขึ้นมา45เม็ดที่หนึ่ง เนี่ย หายไปจากวงการรัฐบาลไทยนานมาก งวดนี้เธอจะมา เธอจะไปเป็นนางเอกให้อาจารย์กอเกียงสายรุดเด้งเด้า45 1,178 ท่านเข้ากลุ่มนะพี่สาวเข้ากลุ่มอาจารย์นะอันนี้คืออาจารย์อกอ่ะพี่สาวเม็ดที่สองเป็นการไม่เสียเวลานะเม็ดที่สองกันนะเม็ดที่สองอาจารย์กอเกียงวันนี้สวยพูดตรงๆนะสวยมาก เม็ดนี้ถือว่าเป็นรุ่นพี่ อันนี้เป็นรุ่นน้องนะอันนี้รุ่นพี่ จะให้พี่สาวดูรุ่นพี่ รุ่นพี่ตัวนี้ ถ้ามาแล้วคิดว่านะเจ้ามือหงายท้องเหมือนกัน สำนักอื่นก็อาจจะขึ้นเลขตัวนี้นะ เม็ดนี้เป็นเม็ดรุ่นพี่อันนี้เป็นเม็ดรุ่นน้องนะ45รุ่นน้องนี่มาดูรุ่นพี่ สี่อะไรคะอาจารย์ สวยวันนี้เลขอาจารย์ฟันสวยมาก ฟันสวยมาก โอ้ยอาจารย์เขียนไม่สวยเอานิดนึงนะเดี๋ยวขอลบก่อน อ่ะ45จะชอบมากจ้ะอาจารย์แน่เห็นไหมบางคนชอบได้ลอตเตอรี่ไหมพี่สาว ได้ลอตเตอรี่ไหม อาจจะหาไม่เจอละเม็ดนี้อาจจะหาไม่เจอ แต่อาจจะไปเจอเม็ดนี้นะอาจจะไปเจอเม็ดนี้ในแผงได้ดึงมาเลยนะดึงมาเนาะ โอ้ย วันนี้นะดึงมาถ้า45มีก็ดึงได้เลย ถ้า4ตัวนี้มา ดึงเลยดึงออกเลยรับประกันว่ามีโอกาสถูกรางวัลใหญ่46อ่ะไป อันนี้รุ่นพี่อันนี้รุ่นน้อง เขาเรียกว่าเน้นการอัด ถ้ามันซื้อได้คุณฟาดไปเลยหนักๆวิ่งก่อนแล้วมาอัดตัวนี้45กับ46เม็ดรุ่นพี่เม็ดรุ่นน้อง นี่คือรัฐบาลไทย แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ3ตัวตรงเม็ดนี้ ปล่อยแบบรุนแรงให้นะอาจารย์จะปล่อยแบบรุนแรงให้พี่สาว3ตัวตรงรัฐบาลไทยงวดนี้สวยมากดู โอ้ยชอบผัวแดกเหล้าหลายค่ะอาจารย์มันชอบแดกเหล้าใช่ไหม ล้อมันไปเลยพวกนี้ลงจำนำนะ <laughs> พี่สาว3ตัวตรงอาจารย์มอบให้จ้ะนะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะเม็ดนี้ถ้ามีบุญวาสนาจริงเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ให้เม็ดเดียวเท่านั้นแหละรัฐบาลไทย6นะถ้ามีบุญวาสนาที่เราได้มาเจอกันกับอาจารย์อกสายรุดเด้งเด้านะขอพี่สาวโชคดีเถอะรัฐบาลไทยงวดนี้ชอบมากจริงๆนะ6 4อันนี้เป็น3ตัวตรงนะอันนี้คือ3ตัวตรง ชอบฟังอาจารย์พูดตลกดีค่ะอาจารย์ถ้า4ไม่มานี่จะไปหาอาจารย์แน่ <laughs> มาเลยพี่สาวเอาตีนแตกเกือบมาเหยียบปากอาจารย์เลยเด้อ <laughs> อาจารย์เอาจริงๆนะเอาเมียไปจำนำที่โรงรับจำนำ <laughs> เอาไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อจูงมันไปพร้อมกันนะ ถ้าเมียว่างยากนี่ล้อมันไปเลยนะบอกว่าไปซื้อทองคำแท่งนะ <laughs> แล้วก็ตีนเด็กมันเข้าไปลงจำนำเลยนะเอาสูตรอาจารย์ไปเลย <laughs> โอ้ยอีแม่เอ้ย4แล้วก็5ไปเลย นี่คือ3ตัวตรงหมัดเด็ด อ่ะแคปเลยพี่สาวจ๋าแคปเอาไปเลย <laughs> โอ้ยเลขข่อยงามครับงวดนี้งวดนี้งามแหงอย่าบอกใครที่ไหนงามมากจ้ะพี่น้องเอ้ย capture Capture พี่น้องจ๋า เลขตัวนี้เป็นเลขหมุนกันเด้อพี่น้องเด้อเลขหมุนไปหมุนมา โอ้ยมันละซื้อง่ายแท้อีเมียเอ้ย ถ้า6 4 5 3ตัวตรงออดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีม่องอยู่ไหมมันจะมีที่อยู่ไหม อุตส่าห์มอบให้นะพี่น้องจ๋า <laughs> โอ้ยจะเป็นหมักคักเลยอีเมียเอ้ยพอวันนี้เหนื่อยมากแล้วนะวันนี้สรุป นะอาจารย์สรุปเลยวันนี้มันเหนื่อยมากแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณนะวันนี้อาจารย์เปิดไลฟ์สดวันนี้วันแรกเนาะ ไลฟ์สด3อย่างเลยนะฮานอยวันนี้เราแตกฮานอยนะเด้งเด้าบนล่างนะพี่สาวจ๋าแล้วก็ไปแตกที่ลาวพัฒนานะแล้วก็อาจารย์ก็ปิดจ็อบไปที่รัฐบาลไทยให้วันนี้คนก็ดู 1,200 1,300ก็ถือว่าเยอะเด้วันนี้นะเพราะว่าเฟซอาจารย์โดนใบแดงโดนเตือนเนาะแต่ว่าไลฟ์สดวันแรกนี้ก็สมาชิกก็ยังให้ความสนใจแล้วก็ติดตามอาจารย์อยู่อาจารย์ก็ขอบคุณพี่สาวมากนะทั้งกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์โอ้ยพี่สาวถ้าไม่ได้สมาชิกเขาเรียกว่ากดไลค์กดแชร์นี่ ก็แย่เหมือนกันนะ